ก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งกัน
แต่ได้ข่าวว่าท่าน
ผม
hurt มากอย่างกรณีของคุณขิงเอกนัฏ
ไม่เคย hurt เลย ไม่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  ไม่
เพราะว่าเห็นวางเอาไว้ว่าใช้คุณขิงเอกนัฏขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
ผม ใช่ ถูกต้อง นะคือสำหรับผมเนี่ย ผมเป็นคน คิดว่าเคารพในความคิดของทุกคน ผมคิดว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ ที่จะ ตัดสินใจในชีวิตของเขาเราไม่มีสิทธิ์
ค่ะ อืม
ทุกคนเขามีแนวทางที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับเขา
อืม
ใช่ไหมครับถ้าใครคิดว่า ทำแบบไหนแล้วดีที่สุดสำหรับชีวิตเขา
อืม
ก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจเขา
คุณขิงบอกล่วงหน้าไหมคะว่าจะไปภูมิใจไทย
ไม่ได้บอก
อืม
ครับแล้วผมก็ไม่สนใจด้วย
มีรายงานออกมาบอกว่ามีการประชุมกันอย่างสุดประชุมวันศุกร์บางทีแบบคุยกันวันเสาร์ปรากฏว่าวันจันทร์ไปแล้วจริงไหมคะ
ไม่
คือแบบเหมือนปุบปับ
คุยกันวันศุกร์
อะโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวกับพรรค
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ไม่บอกผมก็รู้เดาออกอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม แต่ว่า ก็มีการพูดคุยกันในภาพรวมนะครับ ซึ่ง
อืม
คุณเอกนัฏท่านก็พูดในทำนองว่า ท่านคิดว่าท่าน
อืม
จะเดินแนวทางใหม่ของท่านซึ่งผมก็เคารพท่านเป็นเรื่องของท่าน
อืมอืม อืมอ๋อแสดงว่ามาแจ้งกับ ท่านพีรพันธ์ก่อน
แจ้งว่า
คือแจ้งว่ามีแนวทางที่จะต้องไปสำหรับตัวคุณเอก
ก็พูดกันคล้ายๆอย่างนั้น
อืม
นะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไปไหนจะทำอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของเขา
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ออกไปเยอะนะอะแล้วอย่างกรณีคุณสุชาติล่ะ
โอ้อยากให้ผมพูดเบื้องหลังเลยนะ
อ่ะพูดหน่อยเบื้องหลังยังไงคะเป็นยังไงมาไงคะ
ไม่มันไม่ดีครับเอาเรื่องคนอื่นมาพูด
อืม
ครับ แต่มันไม่ใช่อย่างที่สังคมเข้าใจหรอกหรืออย่างที่เขาพูดกับสังคม
อืมอืม แต่ก็เริ่ม
คุณบุญระดมอยู่การเมืองมาเนี่ย ฮะเชื่อถือได้ไหมคำพูดนักการเมืองอ่ะ
อืม